สวัสดีครับลุงอ๊อดพามา ขอพร พ่อปู่องค์ดำครับ พ่อปู่องค์ดำครับทุกคน อ่า พามาขอพรครับลุงอ๊อดขอมาขอพร อ่าอ๊อดมีอะไรมาฝากด้วยครับ มีอะไรฝากครับเห็นแค่นี้ครับไฟดับก่อนนะครับไฟดับก่อน ไฟดับก่อนครับเห็นแค่สองตัว <laughs> ครับ คนเยอะมากครับคนเยอะมาก ฝนตกคนก็ยังเยอะอยู่ครับทุกคน ครับ พญางูใหญ่องค์นาคราชองค์ดำ ครับผม ครับคนวัดพา ขอ ขอโชคขอลาภครับทุกคน
ไป
ใครที่มีโอกาสได้มาขอพรนะครับ เอาพรมาฝากครับทุกคน อ่า โอเคครับทุกคนครับ ครับพญางูใหญ่ นาคราชองค์ดำครับทุกคนสวัสดีครับ